สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพบกับพวกเรานะคะสามนักพยากรณ์จาก Horolive ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงของคุณทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าอัยคุปค่ะ รับหน้าที่ทำนายดวงชะตาของชายหนุ่มทั้ง สิบสอง ราศี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าชายหนุ่มทั้งสองราศีนั้นจะมีดวงเช่นไรค่ะ
สำหรับอาจารย์เดียนะคะ Healing Tarot อาจารย์เดียรับหน้าที่ทำนายดวงให้กับสาวๆทุกคนเลยค่ะ เรามาดูว่าทั้งสาวโสด สาวมีคู่ สาวมีความรักนั้น ดวงแต่ละอย่างของเขาในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ทั้ง สิบสอง ราศีจะเป็นอย่างไรค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับอาจารย์มดดำอักษรรุนโบราณครับทำหน้าที่ในการทำนายดวงครับให้กับชาวเพศที่สามหรือชาวชาวสีรุ้งนี่เองนะครับ
ค่ะ
เรามาติดตามกันได้เลยครับ
เอาละค่ะถึงชาวราศีธนูกันบ้างแล้วนะคะชายหนุ่มชาวราศีธนูนะคะดวงการงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นเช่นไรค่ะ
ค่ะ
ได้ลูกแก้วของเทพมาขึ้นมานะคะมันหมายถึงในเรื่องของการต่อสู้ค่ะนะคะชาวราศีธนูนะคะเป็นนักต่อสู้ผู้ยิ่งยงแล้วก็รักอิสระไม่เบาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นหน้าที่การงานของคุณนะคะก็มีในเรื่องของอุปสรรคมีเรื่องของเอ่อปัญหาเข้ามาให้ฝ่าฟันแต่คุณก็ไม่ค่อยย่อท้อนะคะ
ค่ะ อือฮึ
คุณมักจะได้เจอช่องทางอะไรใหม่ๆจากผู้อื่นอยู่เรื่อยๆนะคะมีโอกาสที่ดีสนับสนุนส่งเสริมมาจาก
ค่ะ
เพศตรงข้ามด้วยและมองไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูนะคะเหนื่อยก็จริงค่ะแต่ผลตอบแทนหรือผลงานของคุณเป็นที่เข้าตาค่ะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยายนะคะในช่วงปลายปลายปีไปแล้วการงานคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแต่ในช่วงแรกจะเป็นช่วงที่คุณต้องฝ่าฟันนิดนึงในช่วงประมาณเดือนกุมภาค่ะน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเกี่ยวพันกับเรื่องของการต่อยอดงานใหม่ๆออกไปรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะมีเกณฑ์ขยับขยายหรือได้หุ้นส่วนดีๆเข้ามาค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับสาวๆชาวราศีธนูนะคะ ในเรื่องของดวงการงาน อาจารย์จับได้ไพ่เก้าเหรียญค่ะ ซึ่งบอกว่าในปีนี้การงานของคุณทำเงินได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานใดๆก็ตามคุณจะได้รับการสนับสนุนจากบริวาร โดยเฉพาะคุณจะได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจ คุณได้รับการเขาเรียกว่ามีคนแสดงความซื่อสัตย์ต่อคุณนั่นเองอะค่ะ คุณจะได้สิ่งที่เป็นเงินเป็นงานมาอย่างถามว่าง่ายไหมมันไม่ได้ง่ายนะ เพียงแต่ว่าคุณสร้างรากฐานมาดีนั่นเอง ทำให้ดูเหมือนว่าอะไรอะไรก็วิ่งเข้าหาคุณในปีนี้ ชาวราศีธนูการงานค่อนข้างมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด และสร้างเงินให้คุณเป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการที่คุณจะได้เชื้อเชิญผู้คนงาน organize งานในเรื่องของการติดต่อ
อืม
การที่คุณจะเรียกให้คนมาสนับสนุนในการร่วมหุ้นลงทุน ปากของคุณจะเป็นเอกมาก คุณพูดอะไรก็มีคนเชื่อถือ แล้วก็มีเกณฑ์เช่นกันในหลังจากเดือนกันยายนไปแล้ว คุณมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งจะส่งผลในเรื่องของสถานการณ์การเงินของคุณด้วยค่ะ
โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับในกลุ่มกลุ่มหลากหลายทางเพศกันดูบ้างนะครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าลากัสขึ้นมานะครับ ลากัสตัวนี้เป็นรูนที่แปลว่าอารมณ์ศิลปินเป็นอย่างมาก ผมทายว่าชาวราศีธนูนะครับ อย่างหนึ่งนะเป็นคนที่อารมณ์ศิลปินสูง และเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองเป็นอย่างมาก และลากัสตัวนี้เป็นรูนที่แปลว่าลดผลจนทะเยอทะยานอ่ะ ผมทายเลยว่าการงานเขาเนี่ยต้องเหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับงานผจญภัยผจญภัยนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
เป็นงานที่แบบแค่ทำจำเจตื่นมาเช้าชามเย็นชามอยู่ไม่ได้หรอกนะตรงนี้ขึ้นมา
อืม
เราไพ่เดทขึ้นมาครับ
ค่ะ
ผมทายว่าดวงการงานสำหรับชาวราศีธนูในปีนี้นะ ถ้าหากเป็นไปได้นะครับ งานจะพวกงานเสี่ยงตายอ่ะ เป็นพวกงานแบบพวกงานผจญภัย งานเดินทางหรืองานอะไรก็ตามครับ ที่ใช้ชีวิตเสี่ยงๆนิดนึงอ่ะจะเหมาะมาก
นักผจญเพลิงงั้นป่ะ
ผจญภัยพวกดับเพลิงอะไรก็ได้นะเป็นไป
อ่
อืม
ได้เหมือนกันตรงนี้ขึ้นมานะครับ
า
ก็สามารถทำงานประเภทนี้ได้ด้วยดี อีกก็คือสามารถทำงานได้นะครับแล้วก็
มันโหราศาสตร์ด้วยนะ
ใช่ค่ะอ่
ใช่นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาโหรา
อ่า
า
ศาสตร์ก็ได้นะครับ แล้วก็ไพ่เดทใบนี้อีกความหมายหนึ่งนะครับสำหรับใครก็ตามที่มีงานที่ทำอยู่แล้วในปีนี้เนี่ย อีกความหมายหนึ่งนะไพ่หัวกะโหลกใบนี้ผมทายว่าปีนี้เนี่ยระวังครับว่าตัวเราเนี่ยจะทำงานจนสภาพล่อแหลกหรือจะโครงกระดูกอะตรงนี้ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ
อืม
แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมทายว่าปลายปีนี้นะครับดวงการงานของชาวราศีธนูเพศทางเลือกเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการมีการเลื่อนขั้นเกิดขึ้น การพลิกแบบพลิกร้ายกลายเป็นดีอ่ะไพ่เดทใบนี้แปลว่าการพลิกจากเหตุการณ์ที่ร้ายๆเหตุการณ์ที่แย่ๆเนี่ยช่วงต้นปีนะครับ
อืม
แต่ผมมองว่ารอปลายปีไปแล้วอ่ะจะดีขึ้นกว่าเดิม
มรสุมจะผ่านไป
จะผ่านไป
ค่ะ
ใช่ไหมอืมค่ะนะคะ
ครับตรงนี้ขึ้นมานะครับ
ก็มาดูในเรื่องของการเงินกันดีกว่านะคะชาวราศีธนูค่ะ
ค่ะ
การเงินนะคะของชายหนุ่มจะเป็นเช่นไรนะคะ ลูกแก้วที่เกิดขึ้นนะคะเทวีเซลเคสค่ะนะคะ แล้วก็ไพ่เป็นลักษณะของไพ่ ราชาถือไม้เท้า เพราะฉะนั้นเงินได้จากผลงานและความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะคะ จะหวังเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างน้อยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยที่จะได้ผลสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะเพราะว่าชายชาวราศีธนูเนี่ยนะคะ
อ่า
มักจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างดี ด้วยความที่คุณเป็นคนโรดโผนโจรทะยาน การเงินคุณได้คล่องตัวจากงานที่คุณแล้ว คุณยังได้การเงินจากเพศหญิงอีกต่างหาก เอาเพศหญิงเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ หรือไม่บางทีแล้วเนี่ยอาจจะไปตกล่องกับปองชิ้นกับแม่ไม้หรือว่าคนที่อายุสูงวัยกว่า
อือหือ
แล้วเขาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินคุณในปีนี้นะคะ จะถามว่าติดขัดมากไหมมันก็ไม่มากทีเดียวนะคะ เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นก็มักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่ไม่เปิดเผยสักนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะสำหรับสาวๆชาวราศีธนูนะคะในเรื่องทางการเงินอาจารย์จับได้ไพ่เด็กดาบซึ่งอาจารย์จะบอกเลยว่าให้ระมัดระวังค่ะในปีนี้คุณมีเกณฑ์การที่จะสูญเสียทรัพย์สินไปแบบไม่ทันคาดคิดซึ่งระวังโดยเฉพาะเรื่องกระเป๋าสตางค์อะค่ะการเก็บตังค์ปีนี้คุณคิดไว้เลยว่าอย่าพกเงินเยอะไว้ในกระเป๋าสตางค์เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่มันจะสูญหายได้หรือว่าของที่คุณใช้การล้างมืออย่าถอดแหวนวางคือพูดง่ายๆค่ะว่าคุณมีเกณฑ์การสูญเสียทรัพย์สินแล้วก็ที่สำคัญหากใครที่มีธุรกิจเราจะต้องมีบริวารมีเด็กในบ้านอันนี้ก็ต้องระวังสิ่งที่จะหายไปได้นะคะยังไงในปีนี้คุณควรทำบุญเกี่ยวกับเด็กเยอะๆคือส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาสุขภาพหรือว่าการเล่าเรียนก็จะเกื้อหนุนทำให้
ค่ะ
ส่งผลบารมีทำให้บริวารกลับมาดีกับคุณได้ด้วยค่ะ
ซื่อสัตย์เกิดขึ้นอืม
ใช่ค่ะอือ
นะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับกลุ่มเพศทางเลือกกันบ้างนะครับได้อักษรรูนที่ชื่อว่าอันซุสขึ้นมานะครับอันซุสตัวนี้เป็นรูนที่แปลว่าจะมีเกณฑ์ครับในเรื่องของโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติขึ้นมา
อืม
ผมทายว่าดวงการเงินในปีนี้ของเราทั้งปีเลยนะถ้าเกิดทำเขาบอกว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำงานหรือการไปประสานงานหรือเกณฑ์อะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศขึ้นมานะครับเราไพ่ฟีนิกซ์ขึ้นมาเป็นนี้ผมทายเลยว่าปีนี้ของเราเนี่ยจะมีเกณฑ์ครับในเรื่องของแบบประมาณเนี่ยทางทางไกลอ่ะเป็นแนวเหมือนกับการนั่งเครื่องบินไปทำงานหรือการนั่งเครื่องบินไปแสวงหาความรู้ไปศึกษาหาอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นที่ต่างแดนแล้วนำพาให้ตัวเราเนี่ยเกิดการมีโชคลาภเกิดขึ้นด้วยอ่ะดวงนี้เขาบอกเลยว่าโชคลาภเราเนี่ยมาจากแดนไกลๆมาจากทางไกลๆนี่แหละถือว่าการเงินจะอยู่ที่เมืองนอกครับรับรองว่าเตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลยครับจากการเดินทางไกลนี่แหละครับ
ค่ะ
ค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันต่อเลยดีกว่านะคะ
อ่ามาดูใช่ความรักค่ะ
ความรักของชาวราศีธนูนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ได้ลูกแก้วของเทวีเซเลสขึ้นมา และแถมยังได้ไพ่ของ The Star อีกนะคะ เรียกได้ว่าความรักจัดอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ของชายชาวราศีธนูนะคะ คนที่ไม่ได้ยังไม่มีแฟนก็จะได้แฟนสมใจ แล้วก็จะได้คนที่ค่อนข้างเอาอกเอาใจ แล้วก็ดูแลคุณเป็นอย่างดีเลย เป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวถึงแม้จะใจร้อนเจ้าอารมณ์ไปนิดนึงนะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะในเกณฑ์ของความรักค่อนข้างที่จะมั่นคง แต่ว่าเหมือนกับว่าคุณอาจจะห่างเหินหรือคู่คุณอาจจะมีภารกิจนอกบ้านทิ้งให้คุณเนี่ยออกจะมีอาการเหงาหรือก็ว้าเหวมากเป็นพิเศษนะคะ แต่ยังไงความรักจึงอยู่ในเกณฑ์มั่นคงดี เพราะมือที่สามยังไม่มีร่องรอยเข้ามาซ้อนแทรก ก็ยังถือว่าเป็นปีที่ดีในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีธนูค่ะ
ค่ะสำหรับสาวๆชาวราศีธนูสาวที่รักอิสระมากมายธาตุไฟสูงนะคะในเรื่องของความรักสำหรับสาวโสดเราได้เราได้ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณร้างความรักนะคะจริงๆมีความรักเข้ามาหาคุณแต่ว่าคนที่คุณรักเขาไม่ได้สนใจคุณแต่คนที่คุณสนใจเขากลับแบบว่ามองไปอีกแบบนึงกับเวลาคุณไม่สนใจใครรอบๆข้างเขาสนใจคุณคุณก็ไม่สนใจเขามันเหมือนกับว่าความรักมันไม่ลงเอยมันไม่ลงตัวนะคะทำให้สาวโสดปีนี้พูดได้ไงว่ามีคนคุยด้วยแต่ก็ยังไม่ตกลงปรงใจกับใครค่ะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะบ่งบอกว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าความรักของคุณมันเริ่มเฉยชาเฉยชามากจนเกินไปแล้วอาจจะต้องมีการที่จะต้องปรับเปลี่ยนค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทัศนคติหรือว่าการที่คุณลองกลับไปที่ที่คุณเคยเดทกันครั้งแรกคือเหมือนกับว่าสร้างความเป็นครั้งแรกอีกครั้งเพื่อทำให้เกิดความตื่นเต้นความรักของคุณก็จะกลับกลายเป็นมามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถมีความสุขกับความรักที่เป็นอยู่ได้ค่ะ
อืม
มาทีนี้เรามาต่อกันด้วยกลุ่มเพศ alternative กันบ้างนะครับกลุ่มเพศเฉพาะทางกันบ้างนะครับตรงนี้ขึ้นมา ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าฮากาวขึ้นมานะครับในเรื่องของความรักผมบอกเลยว่าสภาพดวงความรักใน ปีนี้ของชาวราศีธนูกลุ่มเพศเฉพาะทางตรงนี้ขึ้นมานะครับก็ให้ระวังครับว่าจะมีเรื่องของการปวดกระบาลเรื่องของความรักเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
จะมีเรื่องของความปวดหัวจะมีความรักที่รู้สึกว่าเหมือนเจอความรักที่รู้สึกไม่สุขใจสักเท่าไหร่นักในปีนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วจากภาพไปเนี่ยครับโรโยไมขึ้นมาเนี่ยผมทายว่าเกณฑ์ปีนี้นะให้ระวังถึงขั้นแตกหักได้เลยนะเรื่องของความรักก็บอกว่าบอกเลยว่าถ้าหากคุยกับแฟนกับคนรักในปีนี้นะครับก็อย่าไปเถียงอย่าไปใช้คำหยาบๆรุนแรงเนี่ยใส่แฟนมากจนเกินไปอาจจะบานปลายถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรงได้นะครับถึงขั้นหย่าร้างก็ได้เลยตรงนี้ให้ระวังก็ขอให้เย็นๆครับขอให้ทำตัวเหมือนน้ำแล้วจะสงบลงแล้วจะความสัมพันธ์เนี่ยจะมีการความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนคนโสดนะผมทายเลยว่าปีนี้นะครับ
อือฮึ
ก็ยังไม่เจอใครที่ถูกใจหรอกเพราะว่าคนราศีธนูเนี่ยค่อนข้างที่มีจุดหมายเป็นของตัวเองสูง
ค่ะ
ค่อนข้างที่มีเป้าหมายสูงครับในเรื่องของการหาแฟนหาคู่รักผมบอกเลยว่าในปีนี้เรื่องความรักคนโสดยังไม่ถูกใจแล้วปีนี้บอกเลยว่าคนมีแฟนแล้วเนี่ยก็ให้ระวังการทะเลาะกันแรงๆด้วยครับตรง
อืม ค่ะ
ค่ะนะคะเอาเรื่องสุดท้าย
นี้ขึ้นมา
โอเค
แล้วนะคะในเรื่องของสุขภาพชาวราศีธนูกันดีกว่านะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะประจำปีห้าแปดที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะลูกแก้วของอาร์เทมิสขึ้นมาค่ะหมายหมายถึงในเรื่องของการความเข้มแข็งนะคะความเหน็ดเหนื่อยนะคะแต่อาร์เทมิสเนี่ยเป็นเทวีแห่งการล่าสัตว์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของกล้ามเนื้อเกี่ยวกับเรื่องของขาไอ้แขนต่างๆนานาเพราะว่าอาร์เทมิสจะใช้ธนูซะส่วนใหญ่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของแขนกล้ามเนื้ออักเสบกล้ามเนื้อฉีกนะคะแล้วก็มองไปถึงในเรื่องของอวัยวะภายในก็เกี่ยวเรื่องของช่องท้องนิดนึงนะคะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปวดท้องนะคะหรือเป็นลักษณะของการปวดตามข้อตามกระดูกเกิดขึ้นเพราะมันมีไพ่ราชาดาบเกิดขึ้นด้วยนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะสุขภาพร่างกายที่หนักๆก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่มันมีในเรื่องของเล็กๆน้อยๆปวดเนื้อปวดตัวบ้างละนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการยกของหนักหรือปวดเกร็งตามกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะแล้วก็ในเรื่องของกระดูกแข้งขานิดหน่อยนะคะระวังไว้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับสาวๆนะคะชาวราศีธนูค่ะในเรื่องของสุขภาพปัญหาจะเป็นไพ่ห้าไม้เท้าอาจารย์จะบอกว่าเขาเรียกว่าในร่างกายของเราอะค่ะอาจจะด้วยการที่เราทำงานหนักมากจนเกินไปความเครียดภาวะความเครียดสะสมหรือว่าการที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเลยทำให้ในร่างกายของเราอะค่ะการจัดการเริ่มผิดปกติดังนั้นควรจะตรวจสุขภาพนะคะเพราะว่าในร่างกายคุณเนี่ยมันจะมีสิ่งผิดปกติซึ่งไม่ได้บ่งชี้เป็นชนิดเป็นชิ้นนะคะอย่างเช่นว่าสิ่งที่ต้องระวังคือเวลาป่วยขึ้นมาเป็นไข้ขึ้นมาก็มีเกณฑ์การสูงที่จะติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะว่าภูมิต้านทานของคุณต่ำนั่นเองดังนั้นในปีนี้สภาวะร่างกายของคุณค่อนข้างอ่อนแอได้จากการที่คุณสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำนะคะดังนั้นคุณจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานการใช้ชีวิตอยู่คุณก็จะสามารถกลับมาแข็งแรงขึ้นเพราะว่าอาการที่คุณพบมันเป็นอาการที่ไม่ใช่ไม่ใช่บ่งชี้ชัดเจนมันหาสาเหตุไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องดูแลสุขภาพให้มากขึ้นแล้วล่ะค่ะ
มาทีนี้มาต่อต่อกันด้วยเลยนะครับกลุ่มเพศเฉพาะทางกันบ้างนะครับตรงนี้ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าจาร่าขึ้นมาจาร่านะครับผมบอกเลยว่า ชาวกลุ่มเพศทางเลือกในกลุ่มราศีธนูในในในปีนี้เนี่ยเขาเรียกอยู่ไม่สุขอ่ะเขาเรียกว่าโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ไม่นิ่งอ่ะชอบทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะครับเรื่องสุขภาพของเขาเนี่ยก็ให้ระวังครับภาพปีกนกขึ้นมานะครับผมทายว่าให้ระวังปัญหาในเรื่องของแขนทั้งแขนเลยให้ระวังในเรื่องของไหล่เรื่องของแขนอาจจะมีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอๆให้ระวังปัญหาในเรื่องของการ การเหมือนกับการซ้นการงอการแพลงอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวข้องกับแขนขานี่แหละตรงนี้เกิดขึ้นนะครับแต่อย่างเดียวครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้การเคลื่อนไหวร่างกายก็อย่าไปลดผลอะไรมากมายค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างช้าๆอย่างมีสติครับก็ทำให้ร่างกายเนี่ยปลอดภัยและดีขึ้นครับ
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็คือการพยากรณ์ของพวกเราสามคนนะคะในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดวงชะตาเป็นเพียงแค่ข้อบ่งชี้เท่านั้นการกระทำของคุณนะคะความคิดนะคะแล้วก็พฤติกรรมของคุณจะเป็นตัวชักนำให้ดวงคุณจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเป็นหลักใช้วิจารณญาณให้ดีนะคะ
ค่ะอย่างน้อยปีนี้ก็ขอให้ระมัดระวังดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลคนรอบข้างรวมถึงตัวคุณให้มีความสุขนะคะทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์ก็ขอให้ชีวิตของทุกๆท่านมีความสุขกายสบายใจมั่งมีสีสุขค่ะ
อย่างเดียวครับเพียงแค่เราเนี่ยคิดดีทำดีครับทุกอย่างก็ perfect แล้วครับในชีวิตนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ